สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กกันนะคะ ตัวที่เราหยิบมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือ ชุดแป้งโดและแม่พิมพ์ไดโนเสาร์แบบกล่องขนาด 60 กรัม ด้านข้างของตัวกล่องจะมีแนะนำวิธีการเล่นให้ด้วยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาแจ้งมาบนกล่องนั้นก็จะมีแม่พิมพ์ไดโนเสาร์ 3 ชิ้น แป้งโดจำนวน 3 ก้อน และแคปซูลรูปไข่ไดโนเสาร์ 1 ชิ้นค่ะ อย่ารอช้าเราจะมาแกะดูกล่องกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นี่เลยนะคะ มีแป้งโด 3 ก้อน 3 สีแตกต่างกัน มีแม่พิมพ์รูปไดโนเสาร์ลายต่างๆ อีก 3 แม่พิมพ์ และก็มีแคปซูลรูปไข่ของไดโนเสาร์อีก 1 ชิ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองปั้นชุดแป้งโดชุดนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ว้าว และนี่นะคะก็คือผลงานที่ได้ออกมา เราจะสังเกตเห็นว่าแป้งโดมีความนิ่มที่สำคัญไม่ติดมืออีกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆเด็กๆมากๆเลยค่ะ บ้านไหนที่สนใจก็กดทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ